วันนี้เราจะมารีวิวแบบไม่มีสปอนเซอร์กันเลยนะคะ ที่โรงแรมวีรันดารีสอร์ทพัทยาค่ะ อ่าเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอ welcome drink เลยนะคะ ที่หน้าล็อบบี้ค่ะ เดินมาสักนิดก็เจอที่นั่งสำหรับทานอาหาร ซึ่งเป็นทางที่จะเดินไปที่ชายหาดนะคะ สวยมากๆเลย น้องคินก็ชอบมากเลยค่ะ เดินมาสักนิดก็เจอชายหาดแล้วนะคะ วิวแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ อ้าว ไอตัวเล็กเผลอแป๊บเดียวไปนั่งแล้ว <laughs> ค่ะก็จะมี welcome drink อีกตรงที่หนึ่งนะคะ ให้เราได้รับฟรีช่องส่วนห้องพักเนี่ยก็จะมี สอง ชั้นค่ะ มีสระน้ำในตัวเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องพักชั้นหนึ่งนะคะ สวยไหมคะเป็นไงคะบรรยากาศอื้อหือน่าพักจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เดินออกมาอีกสักนิดก็จะมีนี่เลยค่ะสระน้ำส่วนตัวนะคะ เปิดมองเห็นวิวกระจกนี่คือแบบว่าจึ้งมากจ้ามองเห็นวิวทะเล ตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกนี่คือสุดๆไปเลย ขึ้นมาที่ชั้นสองค่ะ เราก็จะเจอห้องพักชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลย น่านอน น่าพักจริง และนี่เลยร้านประจำของเรา ใครจำร้านนี้ได้ชื่อร้านอะไร เม้นต์มาเลยนะคะ